พระวจนะของพระเจ้าเป็นโคมสำหรับย่างก้าวของข้าพระองค์ เล่าเรื่องพระคัมภีร์ Bible Story กับศาสนาจารย์มนูญศักดิ์ กมลมาตยากุล
น้องสังเกตว่าฉากหลังผมก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าวันนี้ก็จะจบ พระธรรมกาลาเทียนะครับ ซึ่งก็มาถึงคำกำชับส่งท้ายและคำอวยพรของอาจารย์เปาโลนะครับในกาลาเทียบทที่ 6 ข้อที่ 11 ถึง 17 ใน ช่วงท้ายนี้นะครับอาจารย์เปาโลก็ได้ ระบุเลยว่า เขียนด้วยมือลายมือของอาจารย์เปาโลเองนะครับ บอกว่าเนี่ยท่านจงสังเกตดูตัวอักษรที่ข้าพเจ้าเขียนด้วยมือของข้าพเจ้าเองว่าตัวโตเพียงใด แสดงว่าก่อนบทที่ 6 ข้อ 11 เนี่ยตั้งแต่ต้นมาเนี่ยมีผู้ที่ เขียน และอาจารย์เปาโลเป็นผู้ที่พูด ถ้อยคำและคนนั้นก็เป็นผู้ที่บันทึกถ้อยคำของอาจารย์เปาโล แต่พอมาถึง ข้อที่ 11 เนี่ยอาจารย์เปาโลก็เขียนเองนะครับแล้วเขียนตัวโต เขาสันนิษฐานว่าอาจารย์เปาโลเนี่ย สายตาอาจจะไม่ค่อยดีแล้วนะ ก็เลย ต้องเขียนตัวโตหน่อยนะครับเพื่อจะได้เห็นนะ แล้วก็อาจารย์เปาโลก็ เท้าความถึงพวกนั้นนะครับที่มารบกวน ผู้เชื่อนะคริสเตียนที่กาลาเทียนะว่าคนเหล่านั้นน่ะ ปรารถนาจะได้หน้าตามเนื้อหนังนะเขาบังคับพวกท่านให้รับพิธีเข้าสุนัต เพื่อพวกเขาจะได้ไม่ถูกข่มเหงเพราะเรื่องกางเขนของพระคริสต์ คือพวกยิวที่เชื่อพระเยซูนะจากเยรูซาเล็มเนี่ยเขาก็มา เพื่อจะมาโน้มน้าวนะกดดันบอกว่าถ้าไม่รับพิธีสุนัตจะไม่รอดนะต้องรับนะเพื่ออะไรเพื่อเขาจะได้ไปอวดผลงานของเขา กับพี่น้องนะ กับคนยิวด้วยกันว่าเนี่ย เขาได้ไปทำให้คนต่างชาติมาเข้ารีตเป็นยิวถือศาสนายิว เชื่อพระเยซูแล้วก็ต้องมาเป็น คนยิวด้วยนะต้องมา เขาเรียก คนเหล่านี้คิดว่าการเป็น คริสเตียนเนี่ย คือการที่จะเข้ามาเป็น ศาสนายูดาห์ด้วยนะเขาคิดว่าการถือศาสนายูดาห์กับการเชื่อพระเยซูเป็นเรื่องเดียวกันต้องไปด้วยกัน แต่สำหรับเปาโลแล้วไม่ใช่เลยนะครับ ศาสนายูดาห์เนี่ยสำหรับคนยิวโอเค แต่คนต่างชาติไม่ต้องมาเข้าศาสนายูดาห์ แต่เชื่อพระเยซู นะแล้วเดี๋ยวนี้เราก็เรียกว่าเป็นศาสนาคริสต์ ซึ่งแยกจากศาสนายูดาห์ และหัวหอกที่สำคัญในเรื่องนี้คืออาจารย์เปาโลนะครับที่ได้บอกเอาไว้ แล้วก็คนเหล่านี้ เขาทำแบบนี้เพื่อเขาจะได้ไม่ถูกพวกยิวด้วยกันข่มเหง เขาสามารถจะอ้างกับคนยิวว่านี่ไงเห็นไหมเขามีผลงานเขามาทำให้คนต่างชาติที่เชื่อพระเยซูเนี่ย มาเข้ารีตเป็นยิวด้วยนะ แต่สำหรับเปาโลแล้ว ไม่ใช่เปาโลไม่ได้สนใจที่จะได้หน้าจากคนเหล่านั้น เปาโลสนใจแต่การประกาศข่าวประเสริฐ และการ สอนความจริงแห่งข่าวประเสริฐให้กับคนต่างชาติให้เขาได้ยึดมั่นในความจริงนั้นอย่างถูกต้องนะ และเปาโลบอกเขาไม่ต้องการอวดเรื่องใดนอกจากเรื่องกางเขนของพระเยซูคริสต์เจ้า ที่เป็นที่มาแห่งความรอด แล้วเปาโลก็เลยบอกว่าโดยกางเขนเนี่ยชีวิตเก่าเขาได้ถูกตรึงไว้แล้ว เขาได้ตัดขาดจากชีวิตเดิมของเขา ที่เคร่งในศาสนายูดาห์อย่างยิ่ง ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะเขาผูกพันกับพระคริสต์และเขาต้องการนำข่าวประเสริฐไปประกาศกับคนต่างชาติ จนถึงสุดปลายแผ่นดินโลกเลยนะครับ แล้วก็ เปาโลก็เลยบอกไว้นะ การที่จะเข้าสุนัตหรือไม่เข้าสุนัตเนี่ย ไม่ใช่เรื่องที่สำคัญ เรื่องสำคัญคือการถูกสร้างใหม่ หรือเรื่องสำคัญคือการบังเกิดใหม่โดยความเชื่อในข่าวประเสริฐ นะเพราะฉะนั้นสำหรับเปาโลแล้วผู้คนต่างชาติเมื่อเชื่อในข่าวประเสริฐแล้วไม่มีความจำเป็นอะไรเลยที่จะต้องไปเข้าสุนัต นะ ก็สามารถเป็นที่ยอมรับของ พระเจ้าเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้น นี่คือจุดเน้นของอาจารย์เปาโล แล้วก็ เปาโลก็เลย ส่งท้ายเลยนะในข้อ 17 ตั้งแต่นี้ไปอย่าให้ผู้ใดมารบกวนข้าพเจ้าเลยเพราะข้าพเจ้ามีรอยประทับตาของพระเยซูติดอยู่ที่กายของข้าพเจ้าแล้ว รอยประทับตาของพระเยซูที่ติดอยู่ที่กายของเปาโล ไม่ใช่รอยสักนะครับเหมือนคนทุกวันนี้ชอบไปสักแทททูสักรูปนั้นสักรูปกางเขนก็มีนะครับบางคน แต่สำหรับเปาโลแล้วนะ รอยประทับตาของพระคริสต์เนี่ย คือการถูกเฆี่ยน นะเปาโลเนี่ย ถูกเฆี่ยนนะครับพระเยซูก็ถูกเฆี่ยนนะ เปาโลเองก็ ถูกเฆี่ยนตั้ง มากมาย ทีเดียวนะครับ ในนี้ เปาโลได้กล่าวไว้นะครับอยู่ใน 2 โครินธ์บทที่ 11 ข้อ 24 บอกว่า เดี๋ยวโทษนะผมเปิด 1 โครินธ์ฮะ 2 โครินธ์บทที่ 11 ข้อ 24 นะครับ บอกว่าและนอกจากนี้ พวกยูเดียเฆี่ยนข้าพเจ้า5ครั้งครั้งละ39ที นะ39คูณ5นะครับ100กว่าครั้ง หลังของเปาโลเนี่ยโอ้โหมีรอยแผลเป็น เต็มไปหมด เกิดจากอะไรเกิดจากการถูกเฆี่ยน เพราะการประกาศพระเยซูคริสต์เจ้า และเปาโลก็มีความภาคภูมิใจ ที่เขาได้ร่วมทุกข์กับพระเยซูและแผ่นหลังเขาเนี่ยที่มีแผลเป็นนะครับที่เกิดจากการถูกเฆี่ยนเนี่ยเปาโลบอกนั่นคือตราประทับนะ ของพระเยซูคริสต์เจ้าที่ติดอยู่ที่ กายของเขานะครับ แล้วก็เขาก็ ยึดนะในสิ่งเหล่านี้แล้วก็ภาคภูมิใจ ที่เขาเองได้ ร่วมทุกข์กับพระเยซูคริสต์เจ้านะแล้วก็จบลงก็คือขอให้พระคุณ ของพระเยซูคริสต์เจ้านะสถิตอยู่กับวิญญาณจิตของท่านทั้งหลายด้วยเถิดแล้วก็จบลง ขอบคุณพระเจ้านะครับจดหมายของกาลาเทีย สำหรับผมเองศึกษาแล้วนับว่าเป็นจดหมายฉบับแรกที่เปาโลได้เขียนขึ้นมานะครับหลังจากการเดินทางประกาศเที่ยวแรกนะ เพื่อที่จะหนุนใจและก็แก้ไขความเข้าใจผิดหรือว่าความหวั่นไหว ของคริสเตียนที่กาลาเทีย ให้ยึดมั่นในข่าวประเสริฐและไม่หวั่นไหวไปเข้าสุนัตและไปหลงคารมและการบีบคั้นของพวกยิวจากยูเดียที่มาบังคับให้เข้าสุนัตนะ แล้วในประวัติศาสตร์เปาโลก็สามารถปกป้องได้นะครับแล้วก็ทำให้พวกพี่น้องยืนหยัดในความเชื่อในข่าวประเสริฐ เอาละครับแล้วก็ หลังจากจดหมายกาลาเทียก็จดหมายฉบับต่อมาเนี่ย ที่เปาโลเขียนนี่ก็คือ1เทสะโลนิกานะครับ จดหมายนี้นะครับได้เขียนประมาณค.ศ. 51ในระหว่างการเดินทางประกาศข่าวประเสริฐเที่ยวที่2นะครับของอาจารย์เปาโลนะครับผมอยากให้เราได้ดูแผนที่นะครับ คือ อาจารย์เปาโลเนี่ยออกเดินทางนะครับประกาศ เที่ยวที่2เนี่ยอันนี้นี่คือภาพเที่ยวที่3นะครับแต่เที่ยวที่2เนี่ยออกจากอันทิโอกและไปทางนี้แล้วก็เที่ยวที่2ขึ้นไปที่โทรอาสนะครับไม่ได้ลงที่เอเฟซัสนะครับไปที่โทรอาส แล้วก็ข้ามไปที่ฟิลิปปีนะนี่คือฟิลิปปี แล้วก็ติดคุกที่นั่นถูกเฆี่ยนติดคุกหลังจากนั้นนะครับก็นำ นายคุกรับเชื่อนะแล้วก็นางลิเดียก็รับเชื่อหลังจากนั้นก็ออกเดินทางมาที่เทสะโลนิกา แล้วก็ประกาศข่าวประเสริฐที่นี่ ก็พวกที่อยู่ที่ฟิลิปปีก็ตามมานะ แล้วก็มาปลุกปั่นยุยงนะ เทสโลนิกาเนี่ยเป็นเมืองใหญ่กว่าฟิลิปปีนะครับเพราะว่าเป็นเมืองหลวงของแคว้นมาซิโดเนียเป็นเมืองท่าสำคัญด้วยเป็นศูนย์กลางการค้าขายนะครับนั้นเทสโลนิกาที่นี่นะครับก็มีคนมารับเชื่อ แล้วมีการข่มเหงเกิดขึ้นนะครับที่นี่ แล้วก็พวกคริสเตียนก็รีบปกป้องอาจารย์เปาโลแล้วก็ส่งอาจารย์เปาโลกับทีมเนี่ย ไปที่เบโรอานะครับอยู่ตรงนี้นะครับเบโรอานะ แล้วก็หลังจากนั้นก็เดินทางไปที่ เอเธนนะครับลงมาไกลเลยนะครับเอเธนอยู่ที่นี่นะ เดินทางไกล แล้วก็ อันนั้นคือราวๆคศที่51นะครับ แล้วก็ จากนั้นนะครับ เปาโลก็ ตอนที่มาที่เบโรอานี่นะครับเปาโลก็ละ ซีลาสกับทิโมธีไว้ที่เทสโลนิกานะครับ เพราะว่าเป้าหมายของการข่มเหงนี่ก็คือ จดจ่ออยู่ที่เปาโลเพราะเปาโลเป็นหัวหน้าทีมเป็นผู้ที่ประกาศข่าวประเสริฐนะครับ เพราะฉะนั้นเปาโลก็เลยต้องหลบมาอยู่ที่เบโรอาแต่เขาไม่ค่อยได้สนใจทีมของเปาโลคือซีลาสกับทิโมธีก็อยู่ต่อเพื่อจะได้หนุนใจ พี่น้องนะครับผู้เชื่อใหม่เพราะเขาเพิ่งเชื่อมา ไม่กี่สัปดาห์นะครับเปาโลก็เลยเป็นห่วงนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นทิโมธีก็มาสมทบนะกับ อาจารย์เปาโลที่เอเธน หลังจากนั้นเปาโลก็เป็นห่วงพี่น้องที่เทสโลนิกามากเลย ว่าพวกเขาจะเป็นยังไง จะทนการข่มเหงความยากลำบากต่างๆเขายังคงยืนหยัดรักษาความเชื่อได้หรือไม่ นี่คือหัวใจของผู้เลี้ยงไง เปาโลเนี่ยไม่ใช่เป็นนักประกาศข่าวประเสริฐเท่านั้นแต่เขายังเป็นผู้ที่สร้างสาวกด้วยและก็บุกเบิกก่อตั้งคริสตจักรเมื่อเขาร้อนใจนะครับเขาก็เลยส่ง ทิโมธีเนี่ย ไปเยี่ยมนะ ที่เทสโลนิกาเพื่อจะไปตรวจสอบไปหนุนใจไปตรวจสอบว่า ยังมีความเชื่อดีหรือเปล่านะเพราะว่าเป็นห่วงว่าความลำบากจะทำให้พวกเหล่านี้ท้อใจแล้วก็ทิ้งความเชื่อไป หลังจากนั้น ทิโมธีก็ไปอยู่สักพักก็เดินทางกลับมานะแล้วก็ช่วงนั้น อาจารย์เปาโลก็ มาพบกับอาจารย์เปาโลและหลังจากนั้นอาจารย์เปาโลกับ คือ ก่อนที่ทิโมธีจะมาถึงอาจารย์เปาโลเนี่ยอาจารย์เปาโลก็ย้ายจากเอเธนเนี่ยมาที่โครินธ์ นะ แล้วก็ ทิโมธีก็เลยมาสมทบกับเปาโลที่โครินธ์และมารายงานให้ทราบ ว่า พี่น้องคริสเตียนที่เทสะโลนิกานั้นยังคงเชื่อมั่นคงเข้มแข็ง นี่เป็นเหตุทำให้อาจารย์เปาโลนี่รีบเขียนจดหมาย1เทสะโลนิกา ส่งไปที่เมืองนี้นะครับ เพื่อจะ ขอบคุณพระเจ้า เพื่อจะหนุนใจพวกเขานะมันเป็นการเขียนด้วยความชื่นชมยินดีนะความรู้สึกหนักอกหนักใจ ความห่วงใยเนี่ยมันได้ผ่อนคลายลงไปเพราะได้รับรายงานจากทิโมธี ว่า พี่น้องคริสเตียนที่เทสะโลนิกาเนี่ยไม่ได้ละทิ้งความเชื่อ ยังคงยืนหยัด ในพระเยซูคริสต์เจ้าเปาโลก็เลยเขียนจดหมายไปนะครับนี่คือ background นะครับของการ เขียนจดหมายนะครับ เชื่อมโยงนะเพื่อเราจะได้เข้าใจว่าอ๋อมันมีที่มาที่ไป อย่างไรบ้างนะครับ เพราะว่าในการประกาศที่ เทสะโลนิกานะครับถ้าพี่น้องอยากจะทราบว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยสามารถกลับไปทบทวนในกิจการบทที่ 17 ได้นะครับนะ มีความวุ่นวายเกิดขึ้นนะครับจากพวกยิวนี่แหละที่เป็นตัวการสำคัญที่เป็นศัตรูกับเปาโลก่อความวุ่นวายขึ้นมานะครับ จนทำให้สาวกต้องรีบส่ง เปาโลนะครับกับซีลาสเนี่ยไปที่ เบโรอาแต่ทิโมธี ซึ่งเป็นเด็กหนุ่ม แล้วก็อาจจะไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ก็ยังคงอยู่ที่เทสะโลนิกาเพื่อจะได้หนุนใจเขาเหล่านั้นนะครับ จุดประสงค์ของการเขียนจดหมายฉบับนี้นะครับ ก็คือเพื่อจะได้หนุนใจ คริสเตียนที่เทสะโลนิกา ซึ่งในตอนที่เปาโลเขียนไปหนุนใจเขาเนี่ยเขาเพิ่งรับเชื่อไม่ถึงปีนะครับไม่ถึงปี พี่น้องลองนึกดูนะครับคนเหล่านี้ที่รับจดหมายนี่เป็นคริสเตียนใหม่นะครับ เชื่อพระเยซูยังไม่ถึงปีนะครับ แล้วก็ได้รับ การปูพื้นฐานความเชื่อจากเปาโลเพียงเล็กน้อย แต่ว่าก็สานต่อโดยทิโมธีนะครับที่วางรากฐาน ในระยะเวลาสั้นๆนะแล้วเปาโลเองก็ต้องรีบจากมานะเพราะการข่มเหงของชาวยิว เพราะฉะนั้น เปาโลก็เลยเขียนจดหมายนี้เป็นการสอนไปด้วยนะครับเป็นการหนุนใจ ให้เขายืนหยัดมั่นคงในความเชื่อ ไม่หวั่นไหวต่อความทุกข์ยากลำบากและการถูกข่มเหงนะครับ ในการติดตามพระคริสต์ แล้วก็เน้นเรื่องความหวัง ในการเสด็จกลับมาของพระเยซูคริสต์เจ้าอันนี้จะมีการเน้นนะครับทั้งใน1เทสะโลนิกาและก็2เทสะโลนิกานะครับเรื่องหลัก สำคัญเรื่องหนึ่งนะครับคือการเสด็จกลับมาครั้งที่สองของพระเยซูคริสต์เจ้านะครับ เพื่อที่จะให้พวกเขาตื่นตัวเฝ้ารอคอยด้วยความหวังใจ อันนี้ก็เป็นข้อคิดสำหรับพวกเรานะครับ ว่าถ้าพี่น้องพบความทุกข์ยากลำบากอย่างเช่นเนี่ยเจอกับวิกฤตโควิดเจอกับวิกฤตเศรษฐกิจ เราจะต้องหนุนใจ ให้เขานึกถึงความรอดอันยิ่งใหญ่ในพระเยซูคริสต์เจ้า ให้นึกถึงสิ่งที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้กับเขาในพระเยซูคริสต์เจ้า คือการได้ครอบครองมรดกร่วมกับพระเยซูคริสต์ในแผ่นดินสวรรค์อีกไม่นานพระเยซูจะเสด็จมาและรับเรา ไปอยู่กับพระองค์เจ้าในสวรรค์นี่คือหัวข้อหลักอันหนึ่งนี่เป็นเรื่องหลัก อันหนึ่งเลยนะครับที่เปาโลใช้ในการหนุนใจพี่น้องคริสเตียนที่เมืองเทสะโลนิกานะครับให้ตั้งมั่นคงอยู่ในความเชื่อและเฝ้ารอคอยด้วยความหวังใจนะครับ เพราะว่าคนเราถ้ามีความหวังใจอย่างเต็มเปี่ยมแล้วนะ ก็จะทนต่อความยากลำบากต่างๆได้นะครับ เพราะว่าความหวังใจนั้นจะชูใจและเสริมกำลัง ให้เดินหน้าต่อไปนะครับเพราะมีสิ่งที่ดีรออยู่ข้างหน้านะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ ใน1โครินธ์บทที่13จึงบอกให้ตั้งอยู่3สิ่งคือความเชื่อ ความหวังใจและก็ความรัก ใน1เทสะโลนิกา จึงได้เน้นไม่เพียงแต่ความเชื่อเท่านั้นแต่เน้นใจเรื่องความหวัง ในการเสด็จมาครั้งที่สองของพระเยซูคริสต์เจ้านะขอบคุณพระเจ้าเราเองในยุคนี้ ก็ใกล้ เวลาที่พระเยซูจะกลับมามากกว่าในสมัยของเปาโลถึง 2,000 ปีเพราะฉะนั้นก็ใกล้มากขอให้เราอดทนด้วยความหวังใจอีกไม่นานพระเยซูจะกลับมาแน่นอน ความทุกข์ยากเปาโลบอกเล็กๆน้อยๆที่เราทนอยู่ประเดี๋ยวเดียวในเวลานี้ ถ้าเราทนได้เราจะได้รับศักดิ์ศรีอันยิ่งใหญ่ในแผ่นดินของพระเจ้าซึ่งโลกไม่สามารถจะให้กับเราได้แน่นอน
เล่าเรื่องพระคัมภีร์ Bible Story กับศาสนาจารย์มนูญศักดิ์ กมลมาตยากุล